สุขีมันเสมอมันคือไหมความเจ็บอย่าสุใดความไข้อย่าสุมี สุขีมันเสมอมันคือเก่าผู้มาจะเว้านำหมู่เจ้าแม่นแอดลัดดาสันแล้วพี่น้องเอ่ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลข ผู้เก่าผู้เดิมรายงานโตเนาะค่ะพี่น้องคะ กับแนวทางที่นำมาฝากในคลิปนี้มีหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้เห็นกะมาเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันบ่น้อพี่น้องทางตัวแอดลัดดากะสบายดีเนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปเบิ่งข้อมูลและแนวทางกันค่ะพี่น้อง เฮามาเริ่มต้นแหกมันเนาะค่ะลาภผลพูนทวีเนาะค่ะงวดที่ผ่านมากะห้าหกค่ะพี่น้อง เด่นหก หนึ่งและเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หกสอง หกสาม หกเก้า เจ็ดสอง สี่สาม เจ็ดเก้า สิบหก เดือนสิบ หกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่อาจารย์นำโชค ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งแปดเนาะค่ะ และการเน้นเน้นสองหางหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดเนาะค่ะพี่น้อง ใบใดบ่มีแนวเทียบกะแสดงว่าหลุดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง ตามต่อด้วย งบหน่อยเนาะค่ะสองหกสี่อย่าลืมตัดเล่นล่างเจ็ดสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาต่อกันที่เลขปลอดหนี้เนาะค่ะพี่น้อง งวดวันที่สิบหกตุลาสามตัวบนสองสามเก้า เก้าสามสอง สองตัวล่างสี่สอง สี่สาม สามเก้าและเก้าสองเนาะค่ะ ส่วนสามตัวกะอย่าลืม ตัดเล่นเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มาต่อน้องสมบูรณ์เนาะค่ะบนหนึ่งสองแปด สองแปดหนึ่ง แปดสองหนึ่งเน้นเน้นสองแปดหนึ่งล่างสามเจ็ด สามแปด แปดเจ็ดเน้นเน้นสามเจ็ดรู้สึกว่าคนสิเทใจไปสามเจ็ดหลายเนาะค่ะ เลขออกวันพุธอาจารย์ประเสริฐเนาะค่ะพี่น้องคะเก้าสาม แปดสอง เจ็ดสี่ หกแปด สองศูนย์ หนึ่งสี่เนาะค่ะพี่น้องงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบหกเจ็ดขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับข้อมูลอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เนาะค่ะพี่น้องหวยออกวันพุธที่จะถึงนี้เนาะค่ะ มาต่อกันเลยเนาะค่ะพี่น้องคะห้ามเผยแพร่เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดงวดก่อนเพิ่นเขาเด้อพี่น้องศูนย์เก้าหนึ่งและสี่เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับใบนี้ใบแท้เนาะค่ะพี่น้องจดจัดกันต่อแอดแพนแพนล่างเนาะค่ะเด่นสามและแปด แปดสาม สามแปดเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแอดแพนแพนพารวยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบหกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง จวดจัดกันต่อกับเลขลับเฉพาะวงในเนาะค่ะพี่น้อง เก้าห้า ห้าสาม ศูนย์เก้า ห้าเก้า หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สองเก้า และเจ็ดเก้า ขอให้โชคดีเนาะค่ะพี่น้องสำนักงานสลากกินแบ่ง และกะไอ้ไข่ให้โชครางวัลที่หนึ่ง สองห้าแปด สองห้า สองแปด แล้วก็ห้าแปดเนาะค่ะ มักแน่บ่เนาะพี่น้องข้อมูลที่แอดนำมาฝากนี่เนาะค่ะพี่น้องคะมาต่อกันสองตัวล่างเพิ่นค่ะพี่น้องหกหนึ่ง หกสี่และหนึ่งสี่เนาะค่ะพี่น้องคะ จวดจัดกันไปสำหรับไอ้ไข่ให้โชคปิดท้ายคลิปนี้รับเฉพาะสายทหารลอตเตอรี่เลขท่านเจ็ดแปดห้าเด่นบนเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดเก้า แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า เด่นล่าง ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า และเจ็ดเก้า สายด่วนขบวนใหญ่ เจ็ดแปดห้า แปดห้า แปดเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดงบน้อยก็จัด อ่าเลขท่านเม็ดเดียวเนาะค่ะเจ็ดแปดห้าเนาะค่ะงบหลายก็เอาที่เฮามักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ข้อมูลในคลิปนี้จบลงแล้วขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจแอดลัดดาเนาะค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทั้งผู้ให้และผู้รับชมเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ พบกันใหม่เนาะค่ะกับแนวทางท่านต่อไปสวัสดีค่ะ